เป็นรางวัลแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ก็ที่ดีใจกว่าก็คือครอบครัวที่บ้านค่ะ ที่เป็นชาติพันธุ์อิวเมียนค่ะ ในจังหวัดเชียงรายค่ะ หมู่บ้านห้วยแม่สายนะคะ ไปเที่ยวได้ค่ะ <laughs> ก็
คว้าเหรียญทองแดงมาได้ก็ชวนเที่ยวบ้านเกิดซะเลยค่ะ นับเป็นรางวัลแรกของวันทิวาใจยะ เจ้าของงานปักผ้าด้วยมือลงบนภาพถ่ายที่มองเห็นทั้งหมู่บ้าน แทนการปักความเชื่อลงบนความจริง เพราะอยากบันทึกวิถีชาวอิวเมียนให้ยังคงอยู่ แม้ชิ้นเล็กกว่าใครในการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ขนาดแค่ สี่สิบห้าคูณหกสิบห้า เซนติเมตร แต่เล่าตัวตนของศิลปินสาวได้ชัด แม้ก่อนนี้เจ้าตัวยอมรับว่าเคยอายจนไม่กล้าเปิดเผย เพราะเคยถูกกลั่นแกล้งในวัยเด็ก หากเมื่อเจ็บป่วยจนหวนกลับไปพึ่งเจ้าป่าเจ้าเขาตามวิถีนับถือผี ตกตะกอนจนซึมลึกในรากเหง้า กลายเป็นความภูมิใจในสายเลือดอิวเมียนในตัว ส่งผลให้หนึ่งปีมานี้ งานศิลปะของวันทิวาใจยะ สื่อความลึกซึ้งกว่าที่เคยทำ จนคว้ารางวัลประเภทสื่อประสม ในการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ อันดับสามเหรียญทองแดงที่มอบให้เจ้าของผลงาน เก้า ราย ถือเป็นรางวัลสูงสุดของปี เพราะเป็นอีกครั้งที่เวทีประกวดศิลปะระดับชาติที่จัดยาวนานที่สุดในไทยไม่แจกเหรียญทอง
อยากสื่อสารออกไปให้คนเห็นว่าแบบว่าอิวเมียนก็แบบว่ามีความงามที่ซ่อนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆอะหนูชอบหมู่บ้านของตัวเองมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็หนูลืมจริงๆหนูแบบลืมความเป็นอิวเมียนไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราไม่ได้กลับบ้านนานๆแล้วพอได้กลับไปมันก็แบบเออเรามันมีมุมอื่นที่แบบว่าเราไม่ได้ไม่ได้มองมุมนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนที่เมื่อก่อนเคยมียังมีแบบการบูลลี่กันอะไรเงี้ยนะคะ หนูก็เคยแบบว่าโดนใช่ค่ะ จนแบบหนูหนูไม่ไม่กล้าเปิดเผยออกไปเท่าไหร่ คือหนูก็ก็เป็นก็รู้ว่าตัวเองเป็นแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยออกไปอะค่ะ ก็บางมันก็อายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้น แล้วก็แบบพอตอนนี้แบบคือหนูเคยเจอปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเฮ้ยสุดท้ายเราก็ยังแบบต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายมันก็แบบมันคือตัวเรา มันอยู่ในตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ มาเริ่มทำก็ตอนที่เจอปัญหาแล้วก็แบบเราแบบเฮ้ยสุดท้ายเราก็ยังกลับไปขอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็หนูก็เลยเออก็มันหนีไม่พ้นอยู่แล้ว มันก็คือตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยทำเรื่องนี้ ใช่แบบว่าใช่ค่ะ แล้วก็แบบครอบครัวก็คือแบบภูมิใจมากตอนนี้
คำถามสุดฮิตเลย ไม่มีเหรียญทองอีกแล้วหรอ เหรียญเงินก็ไม่มีหรอ เราก็คงตอบได้ตามเกณฑ์นะคะ ว่าการตัดสินของเวทีนี้ค่อนข้างเข้มข้นคุณภาพสูง แล้วก็กรรมการค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคุณค่าของรางวัล เพราะถือเป็นการได้รางวัลเวทีนี้เหมือนเป็นการสร้างค่านิยมหรือบรรทัดฐานบางอย่างให้กับวงการศิลปะ ที่อาจจะเป็นภาพจำให้คนที่ดูงานศิลปะในปีนั้นๆน่ะเกิด กระแสหรือเกิดข้อคิดเห็นได้ว่า อ๋อ นี่คืองานที่ดีที่สุดของประเทศไทยในแต่ละปี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญทองออกครั้งสุดท้าย ส่งให้อาจารย์ประดิษฐ์ตั้งประสาทวงศ์เป็นศิลปินชั้นเยี่ยม ในการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ หกสิบสี่ แต่ผ่านมา เจ็ด ปี รางวัลเกียรติยศนี้ยังไม่ถึงมือใครอีก ไม่แปลกที่หลายเสียงบอกว่าเขี้ยว แต่หลายคนบอกขลังอยู่ดี เพราะทำให้ผู้ท้าชิง พัฒนาทั้งเทคนิคและเนื้อหา ไม่ให้วนซ้ำในสายตากรรมการระดับศิลปินแห่งชาติ เป็นแรงผลักให้อาจารย์สายอาร์ต สุรชัย ดอนประศรี และสุกัญญาสอนบุญก้าวไปอีกขั้น
ก็เคี่ยวนะฮะ แต่ว่ามันก็ทำให้แบบศิลปินมีความพยายามขึ้น เราก็เต็มที่ผมนะในในการส่งว่าทุกครั้งก็ส่งทุกปี แล้วก็ก็พยายามหาอะไรใหม่ๆ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็กระโดดมาจากงานประติมากรรมก็มาเป็นงานสื่อผสม ผมจะพยายามสอนนักศึกษาประจำว่า เราต้องต้องแข่งกับอนาคต ผมว่ายังขลังอยู่นะครับ ความภาคภูมิใจเครดิต แล้วก็สามารถเอาไปขอตำแหน่งวิชาการอะไรพวกนี้มันก็จะมีส่วนในวงการวงการเป็นอาจารย์มันก็จะมีมันมีความจำเป็น
ส่วนตัวมองว่าเวทีแห่งชาตินะคะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีแล้วก็เกียรติ ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะแบบว่าศิลปินบางท่านอ่ะก็เป็นศิลปินที่เป็นผู้ใหญ่ ก็ยังมีการส่งอยู่นั่นหมายความว่า ศิลปินบางท่านนะคะเขาไม่ได้ต้องการในเรื่องของแบบเงินรางวัลเราก็จะเห็นครูบาอาจารย์ของเราหรือว่าศิลปินที่เป็นรุ่นพี่เราก็ส่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออสร้าง power ให้กันและกันไปด้วยค่ะตั้งใจให้มันแบบว่า balance ด้วยตัวมันเองไม่ได้จะต้องมีพื้นผนังหรืออะไรสักอย่างค่ะที่หนุนเขาเพื่อให้เขาอยู่ได้มันมันสะท้อนถึงเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกัน
ในพื้นที่ของการประกวดงานศิลปะเหมือนประกวดนางงามอะทุกคนสวยหมด สวยหมดเดินมาเนี่ยสวยหุ่นดีหน้าตาดีมันก็เหมือนงานศิลปะทุกคนดีหมด แต่พอมาอยู่ด้วยกันอะไรล่ะที่มันเป็นเสน่ห์ หรือในการเขาเรียกว่า สร้างออร่าชิ้นไหนจะมีออร่าให้กรรมการรู้สึกว่าฉันต้องยกมือให้คุณ ฉันต้องกดปุ่มเพิ่มคะแนนให้คุณไอ้ออร่าหรือพลังตรงนี้เสน่ห์ตรงนี้เราจะสร้างยังไงในงานศิลปะ ไอ้ตรงนี้มันยากนะแล้วก็โดยส่วนตัวคิดว่าศิลปินเองก็ฝืนไม่ได้ด้วยว่าเราจะทำได้หรือไม่ซึ่งตรงนี้มันมาทั้งความจริงใจความบริสุทธิ์ใจและพลังในการทำงานสร้างสรรค์ซึ่งเขาต้องเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก
การประกวดปีนี้มีศิลปินส่งผลงาน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย รวม สองร้อยสิบสอง ชิ้น คว้ารางวัล เก้า ราย ตามประเภทจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ สื่อผสม และได้รับการคัดเลือกร่วมแสดงทั้งสิ้น สี่สิบหก ราย วันนี้เวทีศิลปกรรมแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นโต้โผ ไปต่อได้ด้วยงบประมาณทั้งจากรัฐและได้กำลังเสริมเป็นภาคเอกชนที่เห็นความสำคัญ เพราะการดูแลรักษางานศิลปะหลายร้อยชิ้นต่อปี ตามมาด้วยภาระค่าใช้จ่ายมหาศาล โดยยังใช้จำนวนผู้ชมเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดความสำเร็จ ว่าเวทีเก่าแก่ที่ตัดสินอย่างเข้มข้น ยังคงสร้างแรงบันดาลใจและอยู่ในกระแสหรือไม่ จัดแสดงถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ ก่อนไปสัญจรตามมหาวิทยาลัย เจ็ด จังหวัด กริษฐาดีมี ปฏิรบ และโลกศิลปะ ThaiPBS รายงาน